마음속에 피어난 소원이 바람 가득 밀려와 잠들어 있던 나를 깨운다.
สาวคนหนึ่งกำเนิดลูกกว่า 300 คนในปีเดียวกันนะครับ แต่ที่แปลกแหวกแนวก็คือพ่อของเด็กเนี่ยเป็นอสูรไม่ซ้ำหน้ากินมาม่าไม่ซ้ำถ้วยนะครับผมเหตุการณ์แปลกๆสยดสยองแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมก็ขอย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับผมปีมะสิงแรมมะลึง โดย 10 ปีก่อนนะครับผมมนุษย์และอสูรเนี่ยจะอาศัยอยู่ร่วมกันโดยที่การจอมพลังไม่เข้ามายุ่ง ถ้าเข้ามายุ่งก็คือจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งพระเอกเราก็มีชื่อว่าโอริโอริเนี่ยก็คือเป็นลูกครึ่งอสูรนะครับหน้าเหมือนคนแต่ทรง skill เนี่ยเป็นอสูรโดยมีการผสมผสานจากแม่ที่เป็นแมงมุมและพ่อเนี่ยที่เป็นซีอุยนะครับผมซึ่งเป็นมนุษย์ก่อนที่โอริเนี่ยจะลืมตาดูป๊าป๊าแต่ป๊าก็ไม่อยู่ให้ดูซะก่อนนะครับเนื่องจากว่าไปเก็บตำลึงที่เพชรบูรณ์ลืมดูทางสะดุดตกจากยอดเขาคว้าตำลึงไม่ทันมาทำกินตายหาซะก่อนนะครับผมก็เสียใจด้วย และปัญหาบ้านชาติเกิดก็ต้องตะลึงนะครับผมโดยมีปัญหาเกิดจากโอริเนี่ยดันป่วยซะก่อนนะครับซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถรักษาเขาด้วยวิธีของอสูรได้ เธอเนี่ยจึงต้องไปพึ่งไอ้คุโร่นะครับซึ่งเป็นน้องชายของผัวตนเอง และเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับผมซึ่งคุโร่เนี่ยก็ยินยอมที่จะรักษาโอริให้นะครับแต่ก็ต้องมีข้อแม้ว่า ไอ้ผู้หญิงคนนี้ต้องยอมเข้าร่วมการทดลองนั่นเองนะฮะ ซึ่งแม่ของเขาก็ตอบตกลงนะครับผมหลังจากนั้นมาแม่เนี่ยก็ต้องเดินขึ้นเขานะครับไปห้องทดลองที่ซ่อนลึกอยู่หลังภูเขาทุกวันเช้าเย็นไม่มีหยุดนะฮะซึ่งโนริก็เฝ้ารอแต่แม่ไม่กลับมาเขาจึงเข้าไปนะครับผมผลักประตูเข้าไปปั้งหนึ่งซึ่งก็เห็นภาพที่ได้ก็คือแม่ถูกล่ามโซ่อย่างกับเสกโลโซนั่นเองนะครับหลังจากนั้นโนริก็ภาพตัดเพราะว่าถูกคุโร่เนี่ยฟาดหินจากต้นคอดีนะตื่นขึ้นมาไม่พิการก็ติดเตียงถ้าติดเตียงมึงก็เลี้ยงกูด้วย หลังจากนั้นมาเนี่ยคุโร่เนี่ยก็ปลุกคำหยอดใจว่าแม่เนี่ยป่วยหนัก แล้วทีนี้ไปพบกับเขาตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผม ไม่หนักก็แปลกแล้วมึงล่ามขนาดนี้โอ้โหซึ่งก็ทำให้โอริเนี่ยเชื่อสุดใจนะครับผมสนิทไม่มีแปลกเลย แต่ความจริงก็คือแม่ของโอริเนี่ยถูกขังไว้ในห้องเก็บของนะครับผมซึ่งก็เป็นห้องทดลองนั่นเองนะฮะโดยต้องอุ้มท้องให้กับอสูรเป็นเวลา3วัน10 ปีเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดขึ้นมาเตรียมไปอยู่จักรวาลมาวิลได้เลยนะครับผมพร้อมเหล่าฮีโร่หลังจาก10 ปีผ่านไปอีกแล้วนะครับผมโอริก็จากกระต๊อบไปอยู่บ้านเช่านะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่กับกลุ่มผู้ทรงอิทธิพลอิทธิบาท4กันนะครับเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยนะครับว่าที่แม่หายตัวไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันมีต้นตอหรือต้นงิ้วอะไรมานะครับผมเขาจึงไปให้กับคุณคิชาโน่เนี่ยช่วยเหลือนะครับผมซึ่งก็เป็นผู้นำองค์กรของอิทธิบาท4นั่นเองเมื่อโอริเนี่ยถึงที่เดิมเป้าหมายเดิมก็คือต้องการพิสูจน์ความจริงของแม่นะครับผมและเศษเสี้ยวความทรงจำเก่าๆก็เริ่มกลับ comeback กลับมานั่นเองนะครับผมและเมื่อเจอห้องทดลองปุ๊บนะครับทันทีที่เดินเข้าไปปุ๊บก็คือภาพจังไรก็เกิดขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ก็คือแม่เขาไม่ได้อยู่ที่ห้องวิจัยนั่นอีกแล้วนะครับ แต่โอริเนี่ยก็ได้พบอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งเป็นเครื่องมือการผสมเทียมระหว่างปลากัดหางไหม้กับปลาหมอคางดำนะครับผมมึงเอามาทำอะไรก่อน ซึ่งสิ่งเดียวที่โอริต้องการทำในตอนนี้ก็คือเขาคิดที่จะฆ่าคุโร่นะครับผมจึงพากันออกตามล่าฆ่าคนถึงที่กันนะครับผมสุดท้ายคุโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะฮะคุโร่เนี่ยก็ได้สารภาพบาปไปนะครับว่าเพื่อเพาะเลี้ยงใยแมงมุมสีทองงามอลามนะครับผมในตำนานคือถ้าเพาะได้เนี่ยกูบอกเลยนะครับว่ารวยจัดเพราะว่างวดเนี่ยทองขึ้นคุโร่แม่งรวยแหลกแจกตังกูหน่อยทองแม่งสะดุดถึง all time high อย่างกับสะดุดผักบุ้งแล้วลื่นล้มอ่ะกูบอกให้เนี่ยรวยจัดหลังจากนั้นเนี่ยโอริเนี่ยก็ได้ทำการจับลุงแขวนคอตรงตอมะพร้าวนะครับผมหลังจากนั้นก็พบอสูรเนี่ยมากกว่า300ตนเนี่ยก็ได้โผล่มาที่จะมาโจมตีโอรินั่นเองนะครับซึ่งอสูร300กว่าตัวเนี่ยก็คือเป็นลูกของแม่โอรินั่นเองนะครับเพื่อนมึงเต็มเลยเนี่ยโอริโอ้โหประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นจากนั้นอายะก็ได้โผล่มานะครับแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยคือหนึ่งในลูกๆของแม่แมงมุมที่ได้ทำการทดลองนะฮะเธอบอกเผยไว้ว่าแม่เนี่ยยังไม่ตายแต่ตอนนี้อยู่ใต้น้ำโคโรจับเธอเอาไว้ใต้น้ำนะครับเพราะว่าคนนะไม่ใช่ปลากัดหางหม้อที่ไว้ใต้น้ำและท้ายที่สุดด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G 5G มาแรงนะครับผมก็ได้ค้นพบตัวของแม่ของโอริแล้วนะครับผมซึ่งอยู่ใต้น้ำเมื่อรู้ปุ๊บนะครับผมโอริจึงอาสาดำน้ำดำนาลงไปช่วยแม่ขึ้นฝั่งซะก่อนนะครับก่อนที่แม่เนี่ยจะม่องซะก่อนซึ่งอายะก็ได้บอกความจริงต่อหน้านะครับว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยคือใยแมงมุมสีทองนะครับผมอ้าวเฮดิรออะไรรวยทั้งบ้านยันโซนยุโรปภูมิภาคแน่ จากนั้นทั้งสองคนแม่ลูกกับได้ลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนก็กลับมานอนบ้านทั้งสามคนนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอลามงามตามท้องเรื่อง ก็คือจบนะฮะ